นี่ครับจากปัญหาที่ผมบอกว่าขี่มาแล้วก็น็อตเอ่อเจอน้ำมันเฟืองท้ายหยดนะ ปรากฏว่าถอดชุดข้างมาเช็คแล้วนะฮะ ของผมเฟืองท้ายเดิมนะ ผมไม่เคยรื้อครับนี่ครับน็อตสามตัวนี้คลายครับ ตัวที่หนึ่งครับเนี่ยเบาๆเลย ตัวนี้คลายหนึ่งตัว ตัวนี้ด้วยครับตัวที่สอง ตัวนี้ตัวที่สามครับ อ่า ตัวที่สี่ตัวนี้แน่น ตัวที่ห้าแน่นครับ ตัวที่หกแน่นครับ แค่แตะๆก็รู้ครับ กลายกลายเป็นว่าสามตัวนี้นะนี่คลาย นี่ครับน็อตแล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายมันก็เลยออกเรื่อยๆนะ ถอดวิธีก็ถอดนะครับ ถอดล้าง เช็ดใหม่ แล้วก็ใส่ล็อกไทเบาๆครับ แล้วเราก็มากันใหม่ๆ อันนี้เป็น recall ของ xmax ชุดแรกครับ ลองดูกันนะ ต่อครับ พอเริ่มรื้อแล้วนะฮะ ปรากฏว่าสามตัวเนี่ยคลายจริง อ่า แต่กลายเป็นว่าตัวบนเนี่ย น็อตขาดครับ เหมือนที่ในไลฟ์ของพี่จอนเลย กรอบละขาดเอง งานงอกฮะ ตอนแรกนึกว่าคลายเฉยๆครับ ถามของพี่มะนาวผมโทรถามแก แกก็บอกว่าแกขาดตัวบนครั้งแกเป็นนะ ของพี่จอนเล่นรถพักพวกพักพวกของแกก็โดนตัวนี้ เออ ตายละ <laughs> โอเคครับ